สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลง มื้อนี้สาว แพงมาทำธุระให้น้องเก็บนะพี่น้อง ทางจังหวัดอุดร อ้าว ป้านวลมันมายังอันนี้
พาร้านกดเขาว่าดี สบายดี
โอ้ย มาพอดีแหละนี่ พอดีเอาถังมาให้อะ
สบายดีสิลูก
เอาถังมาให้เนาะ
โดย
สิบ่ได้เมือเฮือน พอดีมาเห็นเลย ดี สาว แพงถือถังเนาะพี่น้อง มาเห็นป้านวลอยู่เฮือนป้าเมาพอดี
แม่น
ปกเปกอยู่อยู่ซะ
อยู่
ปกเปกอยู่บ่
แม่น
เออ <laughs> ไปไป เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่เฒ่าเอาข้าวไว้ให้อยู่กันนี่ ให้ปกเปกมาเอา
เบิ่ง ไปนำปกเปกมาเอาก่อนเด้อ
ไปนำปกเปกดู มาให้ไอ้เจี๊ยบเห็นดูจักเถื่อ ถังให้เอื้อยนวล
โอ้ย นวลจะถือเลขอีกบ่เดี๋ยวนี้ เลข
ปาดโถ ปาดโถ พากันยืนซุ่มนุ่มอยู่
ซื้อย่ำได้ก็หาย ซื้อแต่ 10 บาท
ยัง
สบายดี ซื้อเลขกันแหละ ตอนนี้ห้อยกินหน่อยติเฮ้ย ยังอันนี้
หืม
กินหน่อยติ
ไม่ ข่อยหาก็เอาออกมาแต่ตู้ บ่ทันได้กินซะ
ตกคือเสื่องไว้ในนี่ โอ้ย คือบ่
มันแข็งปานกะโหลก แข็งปานค้อนไม้ จักสิกินแนวใด <laughs> อย่าอมหลายแล้ว มันบ่ขึ้นก็ยังอมอยู่
โอ้ย หาหลอดมาจุ่มใหม่เบิ่ง สิบ่ได้กินอีหลีบ่ จัดการมันเบิ่ง
มันกินบ่ได้ ตอนนี้กาแฟเขาส่งใส่ใหม่ พี่น้อง สาว แพงเอาใส่ช่องฟรีซไว้แล้วมันแข็งพุ้น ส่ำค้อนไม้จ้ะเอ้ย เสียงตู้สนั่นขันเครื่อง มื้อนี้งานดองเนาะพี่น้อง
อีกเที่ยวเก็บของ
ฮะ
อีก เป็นแม่ครัว
อ้าว สะใภ้เอ้ย
เป็นไพร่เขาเด้
เป็นไพร่เด้อ เป็นไพร่มื้อนี้มื้อเฮ็ดเด้อเจ้านั่น
มื้อเฮ็ด เฮ็ดมื้อ
เมาเบียร์อีก แม่นว่าเมาเบียร์
ก็แม่น
บ่แม่นเมาแดดบ่
เมาเบียร์ ขนาดเฮายังมา เฮากับสาวหลังเบิดขวดหนึ่ง
โอ้ย ขวดเดียว
ขวดเดียวสาวหลังก็เมา
มาพี่ มาใกล้ๆ พี่
กินขวดเดียว
กินกับขวดอีกขวดหนึ่ง
เบิดครึ่งขวด
กินจักขวดเมาเบียร์น่ะ
ขวดปลายกินคนเดียว
ขวดปลาย
แล้วไปกินเมาคู่นี้
เอามาปลา
กินผู้เดียว
แล้วมากินกับเขาอีกเลยนี่
ก็ได้ว่าส้นแก้วกับผัว
บอกไม่ได้จน
บ่ทน
ผัวบ่ชนผัวไปเต้น
เออ
ไปมาชนเขา
บ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นสะใภ้เขาได้มื้อนี้เนาะ
เออมีงาน
ดองบ่าวโจ้เด้อพี่น้องลูกชายปาติ๊กนั่นแหละเนาะ
แต่เป็นน้องไผ่น้องสะใภ้เขา
เออน้องสะใภ้
น้องสะใภ้ต้องทำงานนะวันนี้
แม่ป้าเมาก็ยังไปซอยตั้งแต่เช้าพู้น
โดย
เคยเฒ่าก็มาเฮ็ด
แล้วไปแล้วซุมเฮาซอยนะอันนี้นะมีแต่ญาติๆกินกัน
แม่น
เพื่อนกิน
หับแขกนะแต่เช้าพุ่น
แขกนะซุมเฮาแล้วไปแล้ว
หมูไอ้จู้มา
จนบ่แม่นเที่ยงบ่ซุมเฮาจึงได้มากับสลัง
เที่ยงอะไรเขากลับมาจาก
จนเที่ยง
เที่ยงบ่าย
เขากลับมาจาก
ตอนสิลงอันบวชเบากลับนะเด้โทรเอานะเจ้ายังเฮ็ดเวียกอยู่
เอากินกาแฟซะแพงเบิดเลยพี่น้อง
ป้า
แย่งแย่งน้องสาวได้เลยล่ะ
น้องฮาน น้องฮานน้องฮานอยู่บ่ มาพี่ลูก อุ้ย
สบายดี
สบายดี สบายดีไอ้เก็บแน่สบายดีไอ้เก็บจ้ะ
เก็บ
สบายดีไอ้เก็บ
มาเปิดเบิ่งดูนี่อีหยังในนี่นะ เปิดเบิ่งดูลูก
อีหยังเฮาเห็นแต่กาแฟอ่ะอีหยังอ่ะ
อีหยังลูกโอวันติน ของไผของไผ
ยิบขึ้นมาลูกของไผ
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ของไผลูก โอ้ยของไอ้ฮานนั่นแหละ เอาขอบคุณไอ้เก็บด้วยลูก
ขอบใจเด้อไอ้เก็บ
ขอบคุณ
ภาษาลาว
ขอบคุณเด้อ
มาป้าว่างก่อน
เออ จังซะแหละ
โอ้ไอ้เก็บซื้อโอวัลตินให้บักฮำคือดีแท้ไอ้เก็บนี่เนาะ แท้ไอ้เก็บ ขอบใจหลายๆเด้อไอ้เก็บเอ้ย
อ่า
เป่าเก็บเอ้ยซื้อโอวัลตินให้หลานเอาลูก
เพิ่นมักได้พร้อมกันได้เฮือนปานวลกับเฮือนอะไรนะจากน้องเก็บน้องเก็บทางจังหวัดอุดรนะพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณ
เออทางพลังน้อยเพิ่นโอ้ยไปตาสั่ง
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ ขอบใจเด้อจ้ะ
ตาเนียมเล่งอย่างนั้น
<laughs> เร่งใส่ทาง
พ่อไปทำงานแล้วเท่ากี่ไห้
ถ้าขี้ไห้นะ
เออ
บ่าวใบไปทำงานเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่แหล่นี่บ่ติงก็ไปบ่ไปก็ไปบ่มีผู้ชายมีแต่ผู้ชายน้อยๆนี่ใส่หยังก็บ่ได้
เอาบ่ติงกันไปแหละ
ไปแล้ว
ไปตมือได้อะนะ
บ้านนี่
ไปพร้อมกัน เออ
ใช่ว่าไปลุยครัวเองกับสาวหลังเอาอุ่นจะมาหิวข้าวงัดกับพุ่นเอ้ยจะมาหัวอุ้มบักเดียวไปไหนหิวอ่ะ
<laughs>
หิวจะมายืนใส่ป้าโถ่ได้ละเงินขายเลย
นี่ก็ได้โรงเรียน
เยอะพี่แต่ฟองเบียร์บ่ทันได้ขาย
เข้ามาวันนี้คือบอกขายอาหารขายไปเรียบร้อย
อาหารได้จักพันขายปองเบียร์ปองเบียร์บ่เพิ่นขายนะ
ได้แปด
ปองเบียร์หรือเล็ก
8,000ขายมึง3,000เด้
มันมาได้5,000
มึง
3,000เงินมันเนาะ
มึง3,000แล้ว
โอ้เอาเต้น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 ดูเต้นใส่เพลงดู เต้น
ไอ้พี่เต้นเก่งนะ
ปาดพี่น้องต้นคูนเรื่องอารามค่ะกะลี
เป็นได้นี่นะ
ใหญ่อันนี้ต้นคูนนะฮะกระเซียนต้นคูนใหญ่
งามงาม
ฮะ ว้าวมาเลย ปาด
สบายดีพี่น้อง
ขัดไปเฮือนนี่คือสิบ่เห็นแหละต้องให้น้ำบาทนี่ อ้าวไอ้เก็บซื้อทางไห้เนาะสิเอาไปใส่หยังก็แล้วแต่ เนาะสิใส่ ข้าวสารหรือสิใส่หยังก็แล้วแต่เนาะ
ขอบคุณในคลิปหลายๆเด้อที่ ซื้อถังมาให้เด้อ
<laughs>
เอาไปใส่ ข้าวสาร
ข้าวสารหรือหยังก็แล้วแต่แล้วเนาะ
โดย
แล้วแต่สิใส่ปลาแดกบ่ <laughs> เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง <laughs>
ขอบใจน้องเก็บ ที่ช่วยเหลือครอบครัวใหญ่นวล
โดย
ให้ขอน้องเก็บมีสุขภาพแข็งแรง ให้หวานยืนทำการทำงานสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จเจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อ
โดย ว่าดังๆหน่อยเด้อบ่ได้มีไมค์เนาะพี่น้องมันก็เสียงสิเบาเนี่ยซาแพงนี่แหละว่าดังเดี๋ยวนี้ <laughs> ปกป้องเฮียนอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้
มันบ่ได้ไป
อันน้องเก็บน่ะให้เอามาให้แต่2-3มื้อแล้วแต่ว่าซาแพงน่ะมื้อใดก็ติดงานมื้อใดก็ติดงานมื้อนี้ก็งานอีกเห็นบ่ทึมๆอยู่เคยถามฮะก็เมื่อ ก็มื้อหน้าก็พู้นแหละสิเดินทางไปบ้านสีสว่างเนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามชมเบิ่งว่าสิไปไส สิไปเฮือนไผก็รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้อง ก็น้องเก็บนี่ล่ะ เป็นคนให้ เดินสายบุญให้เพิ่นเนาะ ก็ขอบอกขอบใจเนาะขอขอบอกขอบใจน้องเก็บ ที่ช่วยเหลือตลอดมาเนาะแล้วก็ให้สะแพงเป็นสะพานบุญตลอดมาเนาะก็ปีหนึ่ง2 ปีแหละเนาะเป็นสะพานบุญให้ทางน้องเก็บ อ้าว ดึงเอาเพราะว่าถือเอาไปเมื่อ ได้เลย <laughs> ป้าดสไปกับขี้ดื้อได้ได้ผู้ ป้าดขี้ดื้อขนาด
แม่แพงลูกสบายดี
โอ้ยสวัสดีโอ้ยสบายดี สบายดีสบายดี เต้นเต้นวันนี้เต้นเต้น ใครเนี่ยซอยนี่บหลุดบ่หลาย ซอยน่ะบ้านซะแพงเล่นบ่ได้ดอกเด็กหน่อยนี่ มันเป็นทางหลวงเนาะนะทางเที่ยวเมื่อบ้านคนน่ะนะเนาะ อันนี้ทางซอยอยู่ในหมู่บ้านเนาะมันบ่ค่อยมีรถปานใด
มันคำแล้วบ่เอาบ่เอามันคำแล้วบ่กินสมนะ สบายดีพี่น้อง
พูนเบิ่ง
น้ำลาย
เอาขมุมหำออกมาเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งพักวอกแพ็กแวก้เบิ่งเขา
โอ ย มันได้เบิ่งเขา เมื่อนี้อากาศไข้แหน่พี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนปานใดเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก แต่พังเบิ่งเมื่อนี้บ่ส่งสิมีฝนเนาะ บ่มีเทิงผ้าสูงแหละ
บ่มีก้อนเมฆเลย
อันนี้คือควายเนาะพี่น้อง ควายตะกี้ควายเฮ็ดนาเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ควายบ่ได้เฮ็ดนา ควายสบายแล้วเนาะ ว่าเทคโนโลยีเข้ามาหลายเนาะพี่น้องรถไถเด้คุมื้อนี้เอารถไถเฮ็ด โอ้
นั่งเพลงเพลง สาวจ่อย
แชทหาใครเอ่ย
ดูสาวจ่อยเต้น
โอ้สาวจ่อยเขามาเต้นบ่
เฮ้ยสาวจ่อยเต้นอยู่
สาวจ่อยยังเต้นบ่เดี๋ยวนี้นะโอ้
แม่น
สาวจ่อยเอายังไง
สาวจ่อยเต้นควบคู่กันกับบ่าวจ่อยเอิ้นบ่าวจ่อย
เออ
เอิ้นบ่าวจ่อยเขามาเต้นเป็นคู่นาง
โอ้ยเล่นกับแม่ใหญ่แม่ใหญ่เล่นกับหลาน <laughs> มีความสุขแหละ ทางกะแหง แหงกะแหงแบบบ่มีพุ่นเนาะพี่น้องมันก็คักอยู่คันแหงมีพุ่นนี่บ่ปานใด ดี อ้าวสาวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพบๆกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี